สวัสดีจ้า แหมเด็กๆถามเจ๊กันมาเยอะซะ ก็ เฮ้อ อะไรถามอาจารย์โจไว้อยู่เหรอ ผิด channel แล้วล่ะแก นี่ฉันเจ๊ Showy ไงจำไม่ได้เหรอ วันนี้เดียนจะมาอธิบายเกี่ยวกับระบบ L Resonance นะฮะ L Resonance ดูปากเจ๊ชัดๆนะฮะ L Resonance อี อาร์ พี เป็นระบบที่ได้จากการหลังจากเก็บเลเวล เก้าสิบเก้า ไปแล้วก็จะมี quest ขึ้นมาให้ทำนะฮะ โดยไอ้ระบบนี้เนี่ย เด็กๆฟังนะคะ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาลำบากจานเขาอธิบายอีกที เดียนไม่ได้ออกมาบ่ายหรือไหมโอเค L Resonance จะมี quest ขึ้นมาเมื่อตัวละครเลเวล เก้าสิบเก้า แล้ว โดย quest เนี่ยจะให้เราลงดันลับให้ครบทุกดันตั้งแต่ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ blah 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 เจ๊ขี้เกียจใส่ใจ ทีนี้นอกจากนั้นเราจะต้องหาของไปอีกสองอย่าง ซึ่ง สองอย่างนี้ อืม ว่าไปแล้วหนอกแล้วกันนะ พอเราลงดันลับครบทุกดันแล้วมันจะให้ของหาของอีกสองอย่างใช่ไหมฮะ ก็อย่างที่หนึ่งหาจากอีนางอาริเอลเนี่ยแหละฮะ
입니다.
นี่ L Resonance Device ราคา สิบ เอ็ม นะคะ
즐겁고
หามา
여행 되세요.
ไปมาให้เรียบร้อย อย่างที่สอง Alchemy Essence สองร้อย ขวดฮะ ซื้อได้จากร้านขายยาของทุกเมืองค่ะ อ่า นี่ มันคืออันนี้ค่ะ ยาสูตรลับของนักเล่นแร่แปรธาตุ โอเค เข้าใจกันแล้วนะคะพวก sis ทีนี้ พอทำเสร็จแล้วหลอด อี พี ข้างล่างมันจะกลายเป็นหลอด Resonance หรือหลอดสีฟ้าๆแทน ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเราก็สามารถไปลงดันเก็บเลเวล Resonance ปกติ โดย เลเวลที่เพิ่มขึ้นมันจะกลายเป็นเลเวลในวงเล็บของเราแทน อย่างเช่น ตัวนี้เวล เก้าสิบเก้า แล้ว พอเก็บเลเวลต่อไปเนี่ย มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งตอนนี้เลเวล Resonance ของเดียนก็ แปดสิบสอง แล้วนะฮะ ตามที่เห็น เฮ้ ลำบากจัง หลังๆมันก็เวลขึ้นยากมากเลย และทุกครั้งที่เราได้แต้ม เอ่อ L Resonance มาหรือว่า Level L Resonance เพิ่มมาเนี่ย ขอเรียกย่อๆว่า อี อาร์ พี นะ ทุกครั้งที่แต้ม อี อาร์ พี เพิ่มมาเนี่ย สามารถกดอัพได้จากตรงนี้หรือว่าไปตั้งเซคีรัสมาก็แล้วแต่ ช่างหัวแม่ง อ่า หนึ่งแต้มหรือหนึ่งเลเวลที่เพิ่มขึ้นมาสามารถเอาไปอัพพวกค่า status เหล่านี้ได้ โดยค่า status ที่มีค่า status ที่มีให้อัพจะมีเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังป้องกัน เพิ่มโอกาสติดธาตุ เพิ่มพลังป้องกันธาตุ เพิ่ม Max เอช พี และ เอ็ม พี เพิ่ม Damage Skill โดยเพิ่มเลเวลละ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้จะเพิ่ม skill ประเภทหมวด Active เพิ่ม damage skill หนึ่งร้อย mana เพิ่ม damage skill สองร้อย mana และอันสุดท้ายเพิ่ม damage skill สามร้อย mana ส่วนอันนี้ง่ายๆ เพิ่ม damage skill ไม้ตายหรือ ulti นั่นเอง ในมวลนี้ก็อย่างที่เขียนเลย ไม่น่าจะเข้าใจอะไรยากนะฮะเด็กๆ ลด mana ในการเข้าใช้ skill ลด cooldown ค่าใช้ skill ได้ อี เอ็กซ์ พี มากขึ้น ผลนี้ส่งผลด้วยกับตัวที่อัพแล้วทำให้เก็บ Resonance ไวขึ้นด้วย ได้เงินจากการลงดันมากขึ้น มีโอกาส drop item มากขึ้น โดยไอ item drop item drop เนี่ย มันจะแสดงผลในแง่ของว่า มีโอกาสที่ item drop ออกมาทีละ สอง ชิ้นหรือ สาม ชิ้น ถ้าเกิดอัพไอเนี้ยไปเยอะๆเนี่ย เอาไว้ฟาร์มหาของหาใบได้ดีเลยนะ อย่างใบฮีโร่เนี่ย ก็มีเหมือนกันสายอัพ Resonance เอาใบเอามาฟาร์มใบฮีโร่คำถามคือเจ๊ฮะ ตัวแรกหนูอัพอะไรดีคะ ตัวไหนที่หนูเล่นบ่อยๆล่ะคะลูกหืมอัพ อี พี ไปเยอะๆก็ได้ จะได้เอามาฟาร์ม Resonance ให้เลเวลสูงๆก่อน อัพไปสักร้อยแต้มเนี่ย พออัพครบร้อยแต้มแล้วค่อยรีไปอัพอย่างอื่นก็ได้ค่ะ เพราะว่าหลังร้อยเนี่ยมันขึ้นโคตรยากเลย ขนาดหนู ขนาดเจ๊เล่นมานานแล้วก็ยังแปดสิบกว่าอยู่เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดจะลงสายไหนที่มี max mana เยอะๆ อยากได้ max mana เพิ่มอีก เราก็อัพ max mana เพิ่มก็ได้ ตรงนี้ก็จะได้เลือดเพิ่มไปด้วย ที่ตรงนี้อัพห้าสิบแต้มจะได้เพิ่มมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ ส่วนตรงนี้ลด mana ค่าใช้ skill ก็จะเหมาะกับสาย พี วี พี ที่ใช้ mana น้อยแต่เราก็เปิด skill ได้ก่อน หรือจะเป็นเพิ่ม damage skill ตรงๆเลยก็ได้ หรือถ้าสายฟาร์มก็มาอัพ item drop rate ก็ได้ โดยหลักๆก็จะมีแค่ตรงนี้คือเพิ่ม max mana ลด mana cost item drop rate เพิ่ม damage skill แล้วก็สำหรับสาย พี วี พี หนักๆ หรือว่าสายที่ต้องเล่นกับท่านมากๆ ก็อาจจะเล่นกันเพิ่มกันธาตุหรือเพิ่มโอกาสติดธาตุก็แล้วแต่คนนะ โอเค วันนี้เจ๊ขอตัวก่อนนะฮะ ไหนแล้วขี้เกียจพูดพอเลิกไบรส์